สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ คลิปนี้จะพาตรวจงานนะครับ ตรวจงานการ ทำถนนลาดยาง หน้าบ้านนะครับว่า มีสภาพเป็นอย่างไรบ้างหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขับ รถมาเก็บบรรยากาศของถนนที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ความรู้สึก ที่ นุ่ม เนียนนะครับ ขับรถด้วยความสุขขึ้นกว่าเดิมนะครับ จริงๆถนนเดิมนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับถือว่าเป็นถนนที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่กาลเวลาก็ทำให้มันเกิด มีการชำรุดเสียหาย แล้วก็บางช่วงบางตอนก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับถนน ช่วงนี้นะครับ สำหรับ ถนนใหม่นะครับที่ปูพื้นใหม่นะครับก็ ออกมาสวยงามมากนะครับออกมาสวยงามแต่ยังไม่มีการตีเส้นการจราจรนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ขับรถ ในช่วง ที่ถนนยังไม่ตีเส้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม